สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับในช่องดากอนวัง
สวัสดีครับ
วันนี้ครับอยู่กับพี่กุ้งนะครับประธานชมรมบินอิสระพิษณุโลกของเราในวันนี้นะครับเราก็มาเยือนบ้านนกนะครับของพี่กุ้งของเราซึ่งเลี้ยงฟอพัสเยอะมากๆเป็นเป็นชื่อบ้านว่าอะไรนะ
ครับผม บ้านนก K F พิดโลก
บ้านนก K F พิษณุโลกนะครับ
ย่อมาจากกุ้งกับเฟิร์น
กุ้งกับเฟิร์นอ๋อ
ง่าย
อันนี้พี่กุ้งก็เพาะพันธุ์นก
ๆ ใช่ พ่อพันธุ์
ฟอพัส
พ่อมา
จะเยอะใช่ไหมครับมี
ก็มีหลายคู่ สิบตัว สิบสองตัว ฟอพัสอะ
มีสิบสองตัวหกคู่
หกคู่ green cheek sun conure แล้วก็เลิฟเบิร์ด
ครับ
เลี้ยงเล่น ๆ อย่างละคู่สองคู่
เลี้ยงเล่นๆแต่ว่าได้ผลผลิต
ได้ผลผลิตก็เป็นอันที่ใช้ได้เลยแหละ
ก็คือขายได้
ขายได้เป็นค่าอาหาร แล้วยังมีทุนไป
ขายได้บ่อยมากๆใช่ไหมครับ
จับนกใหญ่
<laughs> แล้วตอนนี้พี่กุ้งครับได้ซื้อเนาะ Blue and Gold ไปแล้ว สองตัว
สองตัว
สองตัวไปแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มา
คาดว่าอาทิตย์อาทิตย์หน้าน่าจะ
อาทิตย์หน้าจะมาแล้วใช่ไหมครับ
มาสองตัว
ชื่อเลโก้อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรครับ
ยูโร
ยูโรนะครับ เลโก้นี่เป็นเพศ
ผู้
เพศผู้ยูโร
ยูโรเป็นตัวเมีย
ตัวเมียนะครับแล้วก็อีกในอนาคตนะครับก็จะมี Scarlet กับ Green Wing แน่นอน
โอ้ยไม่มีไม่ไหว
ไม่ไหว <laughs> รบกวนสอบถามนิดนึงพี่กุ้งเนี่ย
ครับได้ครับ
บอกบอกราคาได้ไหมครับว่าเราขายในราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เอาสายพันธุ์ไหนอะ
เอาถ้าเป็นฟอร์พัสก่อน
ได้หมด ฟอพัสตอนนี้ราคาแรงหน่อย ก็อยู่ประมาณ สองพัน ขึ้น
สองพันขึ้น
ใช่ ถ้าสีฟ้าก็อยู่ประมาณ สองพัน ที่ผมขายนะ
ครับ
ตลาดไม่รู้ขายยังไง แต่ผมจะขายประมาณเท่านี้
อืม ก็คืออยู่ในเกณฑ์นี้
ใช่
สีเขียว
สีเขียวอยู่ พันห้า
พันห้านะครับแล้วก็สีสูงมีสีอะไรมั่ง
พาย ก็ที่ได้ส่วนมากเป็นแค่ pied blue กับ pied green ก็อยู่สองพันห้า
ไพบูไพกิน อ๋อ
พาสเทลยังไม่ได้ ถ้าพาสเทลได้ก็อยู่ประมาณ สามพัน สามพันห้า
ก็ถือว่าราคา จับต้องได้
ใช่ จับต้องได้
นะครับยังยังหาซื้อได้นะครับถ้าใครอยากได้ฟอร์พัสนะฮะเนี่ยติดต่อ เค เอฟ พิษณุโลกได้เลยนะครับ
ก็โอ้โห ไม่พอจะขายเนาะ
ไม่พอจะขายใช่ไหมตอนนี้ <laughs> คือตอนนี้คือตลาดนกอ่ะค่อนข้างราคาสูงขึ้นเกือบทุกสายพันธุ์เลยพี่กุ้ง
ใช่ ใช่ เพราะว่าผลผลิตมันได้น้อยในช่วงฤดูร้อน มันเลยแบบขาดตลาด
อืม
แล้วคนแย่งกันซื้อ
แล้วคนหันมาเล่นค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็ตอนนี้ก็มีสมาชิกนกบินอิสระพิโลกเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะขึ้น
เยอะขึ้นเป็นที่ต้องการ
ก็มีแบบ ใช่ ซันคอนัวนี่คือขาดตลาดมากเลยครับ
ขาดเลยครับผม
เบื้องต้นไปถามราคามาอยู่ที่ สองพันเก้า
ถูก กรุงเทพก็ถึง สามพัน ไปแล้วล่ะ สามพันสอง สามพันห้า
สามพันสองเนาะใช่ ก็หาซื้อได้ยากนะครับแต่ว่าถ้าฟอร์พัสมีที่นี่นะฮะแต่ตอนนี้ต้องจองนะครับจองข้ามปีกันเลยครับ
<chuckles> มีก็ไม่ได้รับจองนะครับ เพราะว่ายังรับปากไม่ได้ บางทีมันตาย มัน
อืมใช่
สูญเสีย เราก็จะเสียลูกค้าไปอย่างเงี้ย
ของผมก็เหมือนกันอ่ะลูกค้าจองแบบนี้แหละฮะตายโคมหมดเลย
ไม่รับดีกว่า <chuckles>
คือห้ามจองนะฮะ
ใช่ ก็มีลูกมาขาย อ้าว พร้อมไหม พร้อมก็รับไปเลยแบบนั้นดีกว่า
ครับ ใช่ และอย่างเลโก้ยูโรเนี่ยคือในอนาคตก็คือเอามาเพาะพันธุ์แน่นอน
ก็ น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าสไตล์ผมนี่จะปล่อยบินอิสระเสร็จปุ๊บก็ถึงเวลาที่เขาจะเพาะพันธุ์ได้ก็ปล่อยให้เขาทับกันเพาะพันธุ์กัน
อ๋อ สุดยอดมากครับ อันนี้ฮะเนี่ยฮะนี่เป็นบ้านโลโก้
<laughs>
บ้านเลโก้ของเราเลโก้เลโก้
เลโก้ แล้วกรงหน้าก็มี อันนี้กรงแบบเอาไว้พักผ่อน
เดี๋ยวจะมีกรงหน้าบ้านอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากรงหน้าบ้านจะใหญ่ขนาดไหนนะทุกคน
อันนู้นน่ะอนาคตจะเป็นกรงเพาะ อันเนี้ยกรงพักอาศัยเล่น
ครับ ถ้ามีใครสนใจจะมาติดต่อซื้อนกอย่างเงี้ย ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับพี่กุ้งครับ
ก็ทาง Facebook ทางเพจ เค เอฟ นะครับผม เค แอนด์ เอฟ เลยพิมพ์ได้เลยบ้านนก เค เอฟ พิดโลกครับ
ครับ เดี๋ยวผมไปขึ้นเพจให้
<laughs> ขอบคุณครับแค่นี้
ในช่องเลยปุ๊บ เพื่อเป็นการโปรโมทของเรานะครับ
<laughs> ขอบคุณมาก
เป็นท่านประธานนะครับ ชมรมบินอิสระพิษณุโลกของเรานะครับ ตอนนี้กำลังรวบรวมสมาชิก และตอนนี้มีเสื้อชมรมแล้ว
เสื้อชมรมกำลังจะจัดทำก็ปิดรับออเดอร์วันที่
ครับ
ยี่สิบหก นะครับ ก็ในกลุ่มมีเนาะ
ครับ
ถ้ายังไงก็รีบสั่งกันไว้นะ
ไปติดตามได้
เพราะว่ารอบสองอาจจะไม่ได้ทำหรือจะได้ทำก็มันขึ้นอยู่กับเสื้อว่าใครจะสั่งเยอะไหม เพราะว่าขั้นต่ำมันอยู่
ครับ
ยี่สิบ ตัว ถ้ารอบสองคนสั่งไม่ถึง
อืม
ยี่สิบ มันก็อาจจะสั่งไม่ได้
ครับ
อืม แต่รอบแรกนี่แหละ เอาเยอะๆเลย ใครต้องการก็สั่งกันในเพจได้เลยอ่าในในกลุ่มได้เลย
สั่งได้เลยสั่งได้เลย ครับ โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ เราต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ กับบรรยากาศนี่ครับ บ้านนก เค เอฟ พิโลกของเรานะครับ ลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ใน อี พี ต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตุ้มสวัสดีครับ
ถ้าในไลน์มันจะสอน ง่ายกว่า ใช่ มันยาก
ที่ต้องเนี่ยเริ่มแชร์
ใช่อย่างนี้คือ